สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็สิมาแปลงเครื่องซักผ้าอีกคือเก่าครับผมพี่น้องอยู่สกลนครคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ นะครับวันนี้ผมสิมาแปลงเครื่องซักผ้า เครื่องซักผ้า2ถังนะครับระบบธรรมดา2ถังเนาะยี่ห้อซัมซุง13 กิโลก็ว่ากันไปนะครับ อาการเสียของมันก็คือเสียงอันนี้มันดังนะครับก็โคกโคกคักมาสังเกตใบพัดเด้อแต่ว่าอันนี้ก็ เดี๋ยวผมจะลองวงก่อนนะ ผมจะลองปั่นแห้งมาก่อนนะ มีสมอยแล้วมันมีมัด แปลงปลั๊กดู ถ้ามีมัดแปลงปลั๊กนิดนึงเอาเรามาแล้ว มาแล้วนะครับมาแล้วนะครับฟังเสียงฟังเสียง บริทิ่มไว้บริใส่หึงนะครับ ผ่านการบริใส่งานหึงนะครับ เดี๋ยวหยอดน้ำมันนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้หยอดน้ำมันนิดหน่อยนะครับหยอดน้ำมันมัน อันนี้คือถังปั่นแห้งนะมันมาเบิ่งตัวนี้ อันนี้เจ้าของเป็นทิมไว้นะครับ ทิมไว้ข้างเรานะครับพี่น้องเพิ่งทิมไว้หลายปีแล้วนะครับเอามาซ้อมเพิ่นว่า มานี่ มาเบิ่งทางซักกันมานี่ทำเบิ่งเด้อ เสียงดังคอกคักนะใบพัดนี่ลอกแดกลอกแดกอยู่ เนาะมีเสียม้อยแล้วบัดนี้ โอเคครับ มันเป็นเสียงที่เดี๋ยวเอาถอดปลั๊กก่อน นะ คลิปนี้ผมก็สิมาเปลี่ยนนะครับพี่น้องเปลี่ยนในเงินบอกเปลี่ยนนี่พี่สังอันนี้ สายพานกระย่อน สายพานนี่สิเข่งได้บ่เนาะก็ อ่ะมันดอกแดกนะครับมันอาจจะหย่อนเพราะว่า ไอ้โมเล่มันดอกแดกเนี่ย เป็นตะเปลี่ยนแล้วแหละไอ้ตัวกระปุกเกียร์เนี่ยผมจะเปลี่ยนกระปุกเกียร์กันคลิปนี้เนาะ เดี๋ยวจะถอดสายพานก่อน มาแล้วครับปัตตานีมาแต่ซื้อของครับพี่น้องนี่ เขียนว่าแกนซักพี่ซักไง นี่ 11,000นะครับ เอาแกะมึงนู้นไทยมัดของนี่มันเป็นอะไร ครับซื้อมาแล้วเพื่อที่จะมาใส่ตัวนี้นะครับเพราะว่า ตรงกระปุกเกียร์มันเนี่ยใน ไม่รู้แหละผมว่ามันกระปุกเกียร์มันนะครับตัวนี้มันจะเป็น นี่ของใหม่นะครับพี่น้องเห็นบ่เนี่ย นี่ของใหม่ ใหม่องต้องนะครับเส้นของเดิมมันอยู่เส้นละ ของเดิมมันได้นี่ของเดิมมัน คือจะหาว่ากี่ตัวขี่พี่สังเดียวนะครับเดี๋ยวทำการประกอบพี่น้อง ใส่เข้าไปนะครับนี่ใส่เข้าไปตัวนี้ผมก็เลือกมาตรงนู้นนี่ ถอดตีนถอดไปสั่งออกมาขลุกขลุนจากไปสั่งยาไปสั่งนะครับนี่ เดี๋ยวขอประกอบกันนะ เอาละครับผม บัดตานี้ก็คือสิทำการซ่อมเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้อง ในการเปลี่ยนไอ้ตัวกระปุกเกียร์นะครับ นี่ของเดิมมันเด้อนี่ เสียงดังคุกคักคุกคักเลย มีเสียงดังหรือว่าบ่หมุนใบพัดหมุนบ่สังกะยานะครับ ตัวชุดเกียร์ตัวนี้ ชุดกระปุกอันนี้นะครับ มีโมเล่ มีพิสังอยู่ในนี่ นี่ของเดิมมันถิ่มไว้นี่นะครับ เราจะมาลองกันเลย เดี๋ยวแต่สิหาบ่เชื่อกันเนาะ <coughs> ว่าผมแปลงเนี่ยเนาะ แปลงชุดอันปล่อยน้ำนี่แน่นะครับ สายมันหย่อนมันไปสั่ง มันบ่เข้าระบบมันนะ มันดึงน้ำบ่ได้ ส่วนตัวใหม่เห็นบ่ สีขาวๆเนี่ย มันยังใหม่อยู่ในคนที่ผมเปลี่ยนนี่เด้อนี่ มาลองกันซะก่อนนะครับ เอามันครบทุกอย่างนะครับ บ่ว่าจะเป็นถังซัก ถังปั่นแห้งนะ ตัวปล่อยน้ำนะครับ เอามันครบนะครับ เอาเริ่มจากตัวถังซักก่อนเด้อ เริ่มจากตัวถังซักก่อนเด้อ เอา โอ้ ได้ เสียงก็บ่ดังคูกคากครับบัดนี้ อันนี้คือเปลี่ยนไปแล้ว โอเค เปลี่ยนไปแล้ว บัดนี้เฮามาสิลองตัวปล่อยน้ำบัดนี้ ปิดซะก่อนเนาะ อันนี้ปล่อยตัวปล่อยน้ำเด้อ มาเบิ่ง มาเบิ่ง ทีแรกมันหย่อนนะครับ มันบ่แม่นมันหย่อนนะครับ บ่รู้เขาไปแก้ไขทางใน มันบ่คล้องเขา มันมีที่คล้องสายอยู่นะครับ เพื่อให้การบิดนะมีความยาวหลายขึ้นนะครับ ช่วงจังหวะชักของมัน ผมจะทำการเปิดระเบิดบัดนี้ นี่ไปได้นะครับ เอาปิด นี่ มิดอิมซิมบ่ นั่น อยู่สนิทนะครับ อยู่สนิท โอเค ปล่อยถิ่มไปเลยนะครับ ปล่อยถิ่มไปเลย น้ำนี่ปล่อยถิ่มไปเลย เอามาลองถังปั่นแห้งบัดนี้ ถังปั่นแห้งบัดนี้ เอา ปล่อยถิ่มไปเลยนี่ สกลนครครับ เพื่อจะซ่อมเครื่องซักผ้าติดต่อมาครับพี่น้อง เอามาเทสถังปั่นแห้งบัดนี้ เอามันครบเด้อ ถ้ามีหมดจักเปอร์เซ็นต์แล้วครับ ใกล้สิเที่ยงแล้วล่ะนะครับ ตอนนี้เขามาเทสถังปั่นแห้งอันตัวสุดท้ายนะครับ ไปนำถิ่มไปก่อนนี่ แล้วผมก็จะยกขึ้นรถไปส่งเขาครับ ลูกค้าบ่ต้องห่วงครับ สกลนครบริการถึงที่ครับ ว่าแต่เรื่องค่าใช้จ่ายหั้นอย่างอแงนะครับผม มันก็ว่ากันตามระยะทางนะครับ ซ่อมเต็มที่นะครับ ทุกอย่างมีต้นทุนมีงบประมาณพี่น้อง โอเค ปล่อยน้ำเรียบร้อย ปิดไป เอามาเบิ่งบัดนี้ เบิ่งบัดนี้ ได้เจียวบ่ มันติ้วครับผม โอ้ย บ่รอบบ่ไหวเด้อ โอเคครับผม ใช้งานสุดยอดครับ เยี่ยมครับผม ก็แล้วฝากกดติดตามแน่ๆครับ อยากซ่อมเครื่องซักผ้า อยากล้างเครื่องซักผ้า อยากซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า ติดต่อครับ สกลนครไปได้หมดทุกอำเภอเลยพี่น้องเด้อ ฝากไว้ก่อนครับ หิวข้าวแล้วบัดนี้จะไปส่งเขา เดี๋ยวรอมีมดมาก่อน รอไทยมีมดมาแล้วก็พาเด็กกินข้าวแล้วก็ไปส่งเขาครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ